ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรคะ ฝนตกอึ่งออกค่ะ พ้ออึ่งตัวหนึ่งนะคะ โอ้ มาจังไหน คุณน่ะสั่นปากอ่ะ โอ้ย บ่เอาไปกินดอก สงสาร เดี๋ยวสิบาป กวักเงินกวักทองเข้าเรือนเข้าซานเด้อ ให้ลูกค้ามาซื้อของหลายๆเด้อ ฝนตกอึ่งออกจ้าทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูสิ อยุธยานะคะ ลมฝนมาแล้ว ต้นไม้พัดสวโอ้โห พัดแบบสุดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแววน้อยพาเดินมาทางนี้นะคะ ทางนี้เป็นในซอยนะคะ ทางนี้ก็ลมแรงเหมือนกันนะ อืม ช็อกกี้ มาเลย โอ้โห โตหน่อยๆนี่ไปแล้ว ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ช็อกกี้ มา มา พระจันทร์ค่ะ และเมฆนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดนะคะ ผ่านดวงจันทร์ค่ะทุกคน มีแสงด้วย ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรคะ ตอนนี้ฝนรินแล้วค่ะ ลงเม็ดแล้วนะคะ โอ้ เห็นแสงชัดเจนเลยค่ะ พระพระจันทร์เต็มดวง พรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชานะคะ ฝนตกก่อนวันวิสาขบูชานะคะ แล้วก็จะเห็นรูปร่างแบบนี้นะคะทุกคน แววน้อยขอเก็บประสบการณ์นี้ไว้ก่อนเลยนะคะ แววน้อยไม่เคยเห็นค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังมาซื้อของนะคะ รถก็จอดด้วยนะคะ ก็ หุย หอมดินมากเลย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวละสายตาจากตรงนั้นนะคะ ค่อยๆมาดูนี่ฝนรินแล้วค่ะทุกคน ดูเจ้าช็อกกี้กับดุกดิก ฝนตกแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดแล้วนะคะ แสงสว่างนั้นก็เริ่มจางแล้วนะคะ จากที่เห็นดวงจันทร์นะคะ กลมๆนะคะทุกคน ถ้าใครเห็นเป็นรูปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ฝนก็เริ่มหยุดนะคะ ก็ยังจะมีฝนรินอยู่ค่ะ ตกแรงมากนะคะ แต่แววน้อยไม่ได้ถ่ายนะคะ กลัวฟ้าค่ะ ฟ้าร้องเสียงดังเลยค่ะ ตอนนี้ทางร้านอาหารและร้านที่ขายของก็พากันปิดกันหมดแล้วนะคะ ฝนตกบรรยากาศดีค่ะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแววน้อยก็จะปิดร้านเหมือนกันค่ะทุกคน ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านของแววน้อยนะคะ อันนี้ต้นมะละกอเกิดขึ้นมาเองแล้วก็จะมีลูกด้วยค่ะ มีลูกแค่ลูกเดียวนะคะทุกคน หน่วยบกฮุง เดี๋ยวจะเอาไว้กินลูกสุกค่ะ มีลูกเดียวโดดๆเลย ปลูกต้นมะกรูดไว้นะคะ ต้นเล็กมาก อันนี้ก็เป็นผักค่ะ กินได้ไม่ขม แต่แววน้อยลืมชื่อแล้วค่ะทุกคน เสียงจักจั่นร้องจิ๊ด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 ตอนนี้แววน้อยก็เริ่มปิดไฟทางหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ นอนหลับฝันดีสำหรับคืนนี้นะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้ากับแววน้อยนะคะทุกคน หลวงตานิมนต์ก่อนค่ะ